สวัสดีจ้าพี่น้อง คุณแม่พามาหนองกับเอออีกแล้วพี่น้อง มายามลอบจ้า มาไปเบิ่งคุณพ่อเลย คุณพ่อยามลอบอยู่ น้องพลก็มา น้องดาก็มาพี่น้อง นี่เพิ่นใส่ลอบไว้นี่พี่น้อง ยามนู้นมีปลาบ่ โอ้โห หมานหมานพี่น้องหมาน <laughs> ปลาอีหยังก็ขึ้นนะพี่ ปลาอีกเด้อ โอ้ ปลาบู ปลาบูใหญ่พี่น้อง ปาด เอาถังมาใส่ลูก เอาถังมา
คนเอาถัง
ปาด ปลาบูมีแต่ตัวอ้วน นี่แหละ เผาแซ่บเนาะพี่น้อง เผากินกับตำบักหุ่งแซ่บ
เห็นปลา เอาปลากระสู
สวัสดีครับก่อนน้องพล
สวัสดีครับ
น้องดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ มาเบิ่งปลาบู เอาจับลงมา มีลูกปลาสิเต้นลงนะ นี่พี่น้อง
ใส่น้ำไหม
ว้าว ปลาบู ปลาบู ย่านโดดลงน้ำเนาะพี่น้อง ไปเผากินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง วันนี้เราก็จะพาไปยามอยู่ทางนั้น ทางนี้ก็มีพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็มีปลาเด้นี่
เต็มเลย
มาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้อง
พ่อปลาน้อย
อยู่นี่ก็มีอีกหลังหนึ่ง มีไหม บ่มีพี่น้อง <laughs> มีแต่ลอบ โอ้ กะเบิ่งงาลอบแหน่ <laughs> อาจางปาง <laughs> ปลาเข้ามันสิไปอยู่ได้จั่งใด งาลอบอัน อาจางปาง มาไปเบิ่งอีกหลังนั่นพี่น้อง มาเบิ่งซุมนี่พี่น้องมีบ่นี่ ยกมาดู เข็งน้อยก็เอามา เออ น้องพลสิไปยามหลังนั่นบ่
ตกลง
เข็งน้อยจักโต เข็งน้อยตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง น้องพลสิไปยามลอบหลังนั่นแล้วพี่น้อง <laughs> น้องหนยามลอบอยู่พุ้น ดึงยามได้บ่ มีปลาบ่ลูก ว้าว ดึงลอบขึ้นไปอีหลี
อุ้ย มีปลาเข็ง
<laughs>
เข็งไง
เฮ็ดใดเขาจะมาได้แบบนี้ เอ้า
ใส่น้ำก่อนมันสิตาย อ๋อ ได้ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง
โอ้ เข็งใหญ่ บ่ได้ลงครับ
ลงไปแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง มาไปกันต่อ มาเบิ่งหลังนี่อีกพี่น้อง มีบ่
เบิ่งดูฮอยเขาว่าจกปลา
ได้บ่
ได้ว่าพุ้นน่ะ ฮอยจกเอาน่ะ
อุ้ย หม่องนี้คือตื้นแท้ว่ะ ฮะ
รอบหลังนี้ตลอด
มาไปชมบรรยากาศพี่น้อง อันนี้คลอง คลองก็จะมีปลา ทางนี้ก็จะเป็นไฮ่นาเฮือพี่น้อง นี่เพิ่นใส่ลอบ ปลาหก ปลาอยู่คลองนี่หลายอยู่เด้ พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งฮังนก <laughs> โอ้ย ฮังนกมีจักฮังนี่ หนึ่ง มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้าฮังพี่น้อง โอ้ย หกฮังกับฮังนั่นพุ้น หกฮัง เจ็ดฮัง พุ้น อยู่พุ้นก็มี ปาด ฮังนก เฮ็ดเป็นปุ้มเป็นปุ้มอยู่นี่ งามดีเนาะพี่น้อง พุ้นฮัง สองฮัง สามฮัง นี่ค่ะฮังนก ฮังเพิ่นเฮ็ดได้ดีเนาะ ฮังนก พี่น้อง น้องดาเห็นปลาคอน มาเบิ่งปลาคอน เบิ่งฮอยเขาเจ้าเอาละติ
ไปเหยียบลำเขา ฮอยเพิ่นมาเอา
แม่
เต้นหนีบ่ละคุณเรือขึ้นไปเทิง
ปล่อยสาแต่ตัวน้อย
ก็คงว่า อุ้ย อยู่พุ้นก็มี พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็มี
มันมีหลายบวกบ่ ปลาคอนพี่น้อง พามางมปลาคอนพี่น้อง นี่ใส่ละ อิหยังนี่ ปลากระปู ตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยพี่น้อง โอ้ย ตาย มีทั้งปูทั้งปลาค่อ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย พี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ พุ้นปลาค่อ
อุ้ย หม่องนี้ก็มี เอื้อย หม่องเนี่ย
ลูกอย่าฟ้าวย่างไปเนาะ
เบ็ดลูกเนาะ เบ็ดลูกแต่บ่มีตะขอ
พอมาวันไฮ่นาสิแตก
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เอาปลาคอนมา ผู้ใดเปิดน้ำไว้ <laughs> เทลงมา เทปลาลงมาเลย เอามือออก เอามือออก ปลาจะติดปากนะ โอ้ พี่น้อง โอ้ ตาย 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 ตาย
อุ้ย เต็มเลยอะ
โอ้ ปลาบู่ใหญ่บ่ตายแล้ววะ
แม่น
บอดบาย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 เลยพี่น้อง โอ้ย ทันได้ตายแล้วนี่นะ เต่งกันมาบึดเดียวนึงพี่น้อง
อุ้ย ปลาอีหยังอะ
เอากะปูแม่น้อย เอาปูใส่ถังไหม พู้นน่ะ กะปูก็ได้ ไต่ยาวๆ ออก
แม่ทันได้ตายแล้วอ่ะ เนาะ โอ้ย เอ้ย กะปูตัวนี้มันปีนขึ้น
นี่พี่น้อง ปลาบู่เฮา ป๊าด ได้ตัวบักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ปลาบู่ พู้นน่ะ สะออนปลาบู่เนาะพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคุณแม่กับน้องดาจ้า มื้อนี้ก็ได้ปลาบู่ใหญ่พี่น้องพู้นน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง